สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะราคาทองคำก็ดิดขึ้นมาได้แรงนะคะ ดิดขึ้นมาถึง 28.90 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดไปที่ 1,615.50 นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,583 ถึง 1,619.70 นะคะ ราคาทองคำปรับขึ้นมาได้โดยได้รับแรงหนุนจากคำกล่าวของนายเบอร์นันเก้ประธานเฟดนะคะ ซึ่งเขากล่าวปกป้องมาตรการเข้าซื้อตราสารหนี้ว่าให้ผลประโยชน์ต่อเศรษฐกิจนะคะ มากกว่าต้นทุนที่เสียไป ก็ทำให้นักลงทุนคาดว่าเฟดจะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไป แล้วก็เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อนะคะ สำหรับในช่วงแรกนั้นนะคะ ราคาทองคำเมื่อเปิดตลาดโคเมกเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ จากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีมากนะคะ ดีเกินคาดนะคะ อย่างเช่น ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคออกมาที่ 69.6 นะคะ จากที่คาดการณ์ 60.8 นะคะ แล้วก่อนหน้านี้ที่ 58.4 ยอดขายบ้านใหม่นะคะที่ 437,000 ยูนิตนะคะ จากที่คาดการณ์ 381,000 ยูนิตนะคะ แล้วก็ดัชนีราคาที่อยู่อาศัย 20 เขตเมืองใหญ่ก็เพิ่มขึ้น 6.8% นะคะ ดีกว่าคาด แล้วก็ดัชนีราคาที่อยู่อาศัยเดือนธันวาคมนะคะ เพิ่มขึ้น 0.6% นะคะ แล้วก็ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตริชมอนด์ก็มาอยู่ที่ 6 นะคะ จากคาดการณ์ว่าติดลบ 4 นะคะ แล้วก็ดีกว่าเดือนก่อนหน้าที่ติดลบไป 12 นะคะ ส่วนทางด้าน ตลาดหุ้นทางยุโรปนะคะ ปรับตัวลดลงแรงนะคะ จากความกังวลในเรื่องการเมืองในอิตาลีนะคะ ซึ่งผลการเลือกตั้ง ของอิตาลีนั้นนะคะ ยังไม่มีพรรคใดได้เสียงข้างมากอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่ง ผู้ที่ได้คะแนนเสียงสูงสุดก็คือพรรคของเบอร์ซานีนะคะ ที่ได้ตำแหน่ง ที่นั่งในวุฒิสภา 121 เสียงนะคะ ส่วนเบลุสโคนีได้ 117 นะคะ แล้วก็อีก 2 พรรคนะคะ ได้พรรคละ 22 เสียงกับ 54 เสียง ก็เลยต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลผสมนะคะ ซึ่งถ้าหากว่า จัดตั้งรัฐบาลผสมได้เสียงเกิน 158 ที่นั่งนะคะ ก็จะ จัดตั้งรัฐบาลได้นะคะ แต่ตอนนี้แน่ๆแล้วก็คืออิตาลีต้องจัดตั้งรัฐบาลผสมนะคะ แล้วก็เขาที่เขากลัวกันมากก็คือเบลุสโคนีจะกลับมา ซึ่งตอนหาเสียงเนี่ยพูดว่าจะยกเลิกมาตรการที่ขึ้นภาษีไปแล้วรวมถึงการรัดเข็มขัดทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะทำให้การปฏิรูปเศรษฐกิจของอิตาลีเนี่ยมีปัญหานะคะ ส่วนทางด้านเอเชียนะคะ ทางญี่ปุ่นก็ผ่านงบประมาณพิเศษ 13.1 ล้านล้านเยนเนี่ย ผ่านแล้วนะคะ นี่ก็จะ แก้ปัญหาเงินเฟ้อแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ โดยการสร้างงานแล้วก็ สร้างโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะคะ สำหรับ ราคาน้ำมันนะคะ เมื่อคืนก็ยังอ่อนตัวลงอีกนะคะ แต่ดาวโจนส์ดีดกลับได้ 115.90 จุดนะคะ SPDR ยังขายออกอีก 2.41 ตันนะคะ เหลือถือทอง 1,270 ตันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ย rebound ขึ้น 4 วันติดกันแล้วนะคะ 4 วันทำการติดกันแล้ว แล้วก็เมื่อคืนไปแตะที่ใกล้ๆ 1,620 นะคะ ก็คาดว่า น่าจะมีแรงขายทำกำไรที่จะทำให้ราคาอ่อนตัวลงมานะคะ เรามองแนวรับแรกนะคะ ที่บริเวณ 1,620 1,600 นะคะ แนวรับแรกที่บริเวณ 1,600 นะคะ แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ 1,588 นะคะ บริเวณนี้ แล้วก็ถัดมาที่ 1,580 นะคะ เราก็มองว่า โอกาสอ่อนตัวลงมาก่อนในวันนี้เนี่ยมีค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็คือที่บริเวณ 1,620 เป็นแนวต้านแรกนะคะ แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ 1,635 ถึง 1,640 นะคะ เป็นแนวต้านถัดไป ก็รอดูการย่อตัวนะคะสำหรับนักลงทุนที่เราให้เปิดลองไว้เมื่อวานนะคะ อาจจะปิดทำกำไรไปก่อน แล้วก็รอย่อตัวแล้วค่อยกลับมาเปิดลองใหม่นะคะ ในช่วงบริเวณแนวรับนะคะ สรุปแนวรับแรกวันนี้ 1,600 นะคะ แล้วก็ 1,588 แล้วก็ 1,580 นะคะ ถ้าหากว่ายืนเหนือ 1,600 ได้ก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ และถ้าจะกลับมาเป็นขาขึ้นเนี่ยก็คือต้องยืนเหนือเส้น moving average 200 วันนะคะ ที่บริเวณ 1,665 นะคะ ส่วนแนวต้านที่บริเวณ 1,620 เป็นแนวต้านแรกและถัดไป 1,635 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ